สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมนะครับ วิธีเอาคราบยางมะตอยนะครับ ที่ติดกับ รถ นะครับ รถของของ ของเรานะครับ รถอันเป็นที่รักนะครับ เห็นเห็นชัดไหมครับ อันนี้จะเป็นเป็นก้อนหน่อยนะครับ นี่จะเป็นก้อน แต่มันจะติดเป็น เป็นละอองนะครับ ถ้าลูบแล้วเราจะรู้สึกว่ามันสะดุดนะครับ เวลาล้างรถอะไรอย่างนี้ครับ เราจะเห็น ส่วนตัวนะครับของผมที่ผมใช้นะครับ ผมลองสาม สาม สามตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันเป็นน้ำยาล้างปีกผีเสื้อนะครับ อออกดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะแห้ง ฉีดปุ๊บจะแห้งเร็วเหมือนคล้ายๆ Contact Cleaner ประมาณนั้นนะครับ ตัวที่สองก็จะเป็น Stay Clean นะครับ ตัวนี้ขัดยางมะตอยผมว่าไม่ออกนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกยางมะม่วงยางไม้ครับ ตัวนี้เอาอยู่ครับ ตัวนี้เป็นโซเน็กนะครับ จบที่ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะได้ผลดีนะครับ ก็ขวดละไม่กี่บาทนะครับ ถือว่าคุ้มในการการใช้งานนะครับ ตัวนี้ผมผมได้ฉีด ฉีดไปบ้างแล้วนะครับ ฉีดทิ้งไว้ เพื่อมัน กัดคราบยางมะตอยไปนะครับ นี่นะครับ ผมลองลองเช็ดดูนะครับ เห็นไหมครับ มันออกจะเป็นสี สีน้ำตาลยางมะตอยนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ นี่ผมฉีดไว้นะครับ อ่า นี้เห็นชัดเจนเลยครับ บอกเลยนะครับ โซเน็กครับ เอาอยู่ คุ้มครับ ไม่ต้องไปจ้างครับ ออกง่ายๆเลยครับ ออกง่ายมากเลย เป็นก้อนเลยนะครับ หลุดมาเป็นก้อนเลย พอดีเราขี่ไปอย่างเงี้ยครับมันมันต้องเจอแล้วครับ พวกยางมะตอย พวก เวลาเขาซ่อมถนนนะครับ ยังอดไม่ได้นะครับ ที่มันจะต้องโดน อย่างตัวนี้มันมันเป็นก้อนใหญ่ก็ ค่อยๆฉีดไปครับ ก็พยายามอย่าไปเช็ดมันแรงนะครับ เดี๋ยวมันจะทำให้สีเราเป็นรอยได้นะครับ ผ้า ส่วนตัวผมนะครับใช้เป็น ใช้ฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำค่อยๆลูบเอานะครับ เนี่ยวันนี้ออกมาเป็นเม็ดเลย อย่างดูดูดูตัวอย่างนี้นะครับ อันนี้อันนี้ฉีดโซเน็กไปหน่อยๆแล้ว จะลองให้ดูตัว น้ำยาล้างปีกผีเสื้อนะครับ ตัวนี้ก็ออกดีนะครับ แต่ว่ามันจะแห้งไว เห็นไหมเอ่ย มือถูออกเหมือนกันครับ ก็ ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะ แห้งไว แห้งปุ๊บมันจะเป็นคราบติด ติดตัวรถอีกทีนะครับ แต่ถ้าโซเน็กก็คือเช็ดแล้วก็หายเลย แล้วมันจะแห้งช้าด้วยครับ เห็นไหมครับ สรุปก็คือโซเน็กครับ จบสุด คุ้มค่ากับการใช้งานครับ น้ำยาอเนกประสงค์จริงๆครับอันนี้ ถ้าให้ดีก็คือฉีดทิ้งไว้ครับประมาณครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงก็ มันก็จะช่วย ช่วย สลายคราบนะครับ สลายคราบออกง่ายๆเลย อย่างเงี้ยเป็นก้อนเลยออกเลยครับ ออกชัดเจนมากเลย ไม่ต้องไปจ้างขัดเลยครับ ซื้อโซเน็กมาฉีดแล้วก็ ทำเองได้เลย หรือใครอาจจะมีวิธีนี้วิธีอื่นที่ดีกว่านี้นะครับ ก็ ก็ลองดูนะครับ แต่ผมว่าวิธีนี้ก็ใช้ได้ดีนะครับ โอเคครับผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ